สวัสดีฮะ อยู่กันที่ช่อง S เล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะครับ ใกล้จบฮาแลนด์บินหาไรโอราเพื่อสรุปอนาคตรูนาซิเทนสื่อประจำเมืองดอร์ทมุนด์ระบุ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเออร์ลิงบอลฮาแลนด์เดินทางไปหามิโนไรโอราถึงประเทศฝรั่งเศสเพื่อดำเนินขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง โดยเจ้าตัวได้คุยกับคนของฝั่งเสือเหลืองก่อนขึ้นนกเหล็กด้วย เออร์ลิงบราฮาแลนด์กองหน้าดังของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรดังของศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน บินไปหามิโนไรโอราเอเย่นคู่ใจเป็นการด่วน ตามรายงานของรูสนาซิเทนสื่อท้องถิ่นประจำเมืองดอร์ทมุนด์ฮาแลนด์นับเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่ง ตลอดช่วงที่ผ่านมา จากการที่เขาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำและเพิ่งมีอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าทีมเอเย่นของฮาแลนด์บรรลุข้อตกลงแบบปากเปล่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระทั่งล่าสุดรูนาซิเทนแฉว่าฮาแลนด์ลงทุนขึ้นเครื่องบินจากประเทศเยอรมนี ไปยังเฟรนช์ริเวล่าย่านหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากไลโอราอาศัยอยู่ที่นั่น โดยจุดประสงค์หลักของการเดินทางครั้งนี้ คือเพื่อดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของดาวเตะชาวนอร์เวย์แถมก่อนจะขึ้นเครื่องนั้นฮาแลนด์ได้เจรจาแบบสั้นๆกับฝั่งดอร์ทมุนด์ด้วย เป็นที่เชื่อกันว่าข้อตกลงระหว่างฮาแลนด์กับดอร์ทมุนด์มีเงื่อนไขที่ทำให้ตอนนี้เขามีค่าฉีกสัญญา 64 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,816 ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่แพงจนเกินไปสำหรับนักเตะระดับเขา โดยเส้นตายที่จะทำให้เงื่อนไขดังกล่าวมีผลนั้นคือ จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ และคาดกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยื่นข้อเสนอทันเวลาสำหรับการปิดดีลนี้แน่นอน เอาละฮะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง S เล่าบอลกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ